พัฒนาซอฟต์แวร์โปรแกรมเมอร์ยุคนี้ AI นัวมากครับ โอเค ขอบคุณเมนนี้มากๆครูตี๋บอกงี้นะ อย่าทำอะไรที่ AI มันจะทำได้และ AI จะทำได้ในอนาคตแน่นอนไอ้พวกประเภทสร้างแอป หรือสร้างโปรแกรมเมอร์อะไรหลังมุงหลังบ้านอะไรพวกนี้ AI ทำได้ครูตี๋บอกนะ วิธีเดียวที่เราจะรอดคือ สอนคนใช้ AI หรือเราเองนั่นแหละ ใช้ AI ในการสร้าง เท่านั้นเลย เราไม่สามารถเลี่ยงได้มันเหมือนยุคไหนรู้ปะมันเหมือนยุคการค้าขายจากอาจจะออฟไลน์สู่ออนไลน์อ่ะครูตี๋บอกงี้นะโปรแกรมเมอร์เหมือนกัน อยู่ในออฟไลน์กูก็จ้างงานถูกๆทำงานแค่นี้ไปงานไม่วิ่งเข้าหาชีวิตก็ไม่พัฒนาไปไหน จะทำอะไรก็ไม่มีใครให้ราคาสักที แต่ลองนึกภาพนะ โปรแกรมเมอร์ที่มีชื่อเสียง โปรแกรมเมอร์ที่มีคนรู้จักเยอะ มีโอกาสที่จะได้รับงาน หรืออะไรที่มันเป็นมูลค่าสูงปะได้ทันที ตรงนั้นนั่นแหละ ที่จะทำให้เราแตกต่าง คือการทำการตลาดตัวเองขึ้นมา สอนคนใช้ AI และใช้ AI เพื่อสร้างอะไรออกมา คือเราก็ทำตัวเองเราเก่งได้ด้านนี้นะครูตี๋ไม่เก่งนะนี่เราเก่งในด้านนั้นก็คือ สอนนี่เนี่ยทำแค่นี้นะ ใส่คำสั่งแบบนี้นะ มันจะออกมาแบบนี้นะ อ๋อ จะต้องซื้อโปรโมชั่น ไม่ใช่โปรโมชั่นนี่เขาเรียกว่านะ AI ที่มันเป็นขั้นกว่าที่ว่าต้องจ่ายตังรายเดือนเออแบบนี้นะมันถึงจะทำได้นะ การโปรโมทถึงจะเร็วมากขึ้นนะครูตี๋บอกงี้นะ ฟัง key สำคัญได้ดี คนที่อยู่ในนอกวงการของเราอะแม่งไม่เข้าใจสิ่งเนี้ย เราพูดถึง AI ถ้าพูดถึงที่มันลึกลงไปกว่าการใช้ UI ข้างหน้านี่นะครูตี๋ไม่รู้เรื่องแหละ เราเก่งกว่าแหละ แล้วเจ้าของกิจการเขาต้องการใช้ AI ปะเจ้าของกิจการเขาต้องการใช้อะไรแบบนี้ปะเขาต้องการใช้อ๋อและอีกอย่างหนึ่งดูนะ ใช้ AI เป็นโปรแกรมเมอร์ด้วย กับใช้ AI เป็นโปรแกรมเมอร์ และเป็นคนมีชื่อเสียง อันไหนมีงานและเงินวิ่งเข้าหามากกว่ากัน เห็นปะการสร้างตัวตนยังไง ก็ทำให้เราเหนือที่สุด มันเป็นแค่ต้องบอกมันเป็นหนทางเดียวที่จะทำให้เรารอดจากตลาดการแข่งขันสูงที่ต้องตัดราคากันชิบหายไวโป่งอยู่ตลอดเวลา ไม่ถูกไม่จ้าง ไม่ถูกลูกค้าไม่วิ่งเข้ามา ถ้าเราไม่สร้างตัวตนวันนี้นะ อีกครูตี๋ว่าอีกสัก5 ปี 7 ปีอะแม่งจะหาเงินไม่ได้แล้วนะ หรือหาเงินได้ แต่เงินน้อยลงกับอะไรรู้ว่าที่ครูตี๋ชอบเปรียบเทียบคือ กับช่างเย็บผ้า ช่างทอผ้า เมื่อก่อนก็มีปัจจุบันก็มี แต่ปัจจุบันมันสามารถใช้เครื่องจักรแทนได้แล้ว คนที่เป็นช่างเย็บผ้า รายได้เท่าไหร่ตัวละ 20 บาท ตัวละ 30 บาท ตัวละ 50 บาท ได้แค่นั้นแล้วนะ จากเมื่อก่อนคือแม่งเป็นอะไรที่แบบเป็นงานฝีมือที่ต้องระดับเจ้ารัฐเจ้าเมืองเท่านั้นถึงจะได้บริการเนี่ย เข้าใจไหม แต่ ช่างไอ้ดีไซเนอร์หรือไอ้พวกนี้มันก็ไปไหนช่างภาพก็ไปเป็นดีไซเนอร์ไปเป็นอะไรที่มันเป็นเลเวลสูงขึ้นไปออกแบบให้กับแบรนด์ให้กับอะไรเขาก็ไปของเขาได้เข้าใจสิ่งที่ครูตี๋สื่อใช่ไหม สร้างชื่อเสียงและตัวตนในวงการของเราซึ่งปัจจุบันง่ายสุดคือแม่มออกช่องไอ้เหี้ย ง่ายสุดแล้วถ้าเราไม่ทำสิ่งนี้นะ เดี๋ยวรุ่นน้องเราไอ้พวก Gen Z ไอ้พวก Gen Alpha ที่มันเพิ่งเกิดเดี๋ยวพอมันเริ่มทำเราจะกลายเป็นแค่คนหนึ่งที่ตกยุคอะ เข้าใจนะ เพราะอย่าลืมนะไอ้ Alpha มันเกิดปีนี้เนี่ย เท่ากับว่ามันเกิดมาในยุคที่ไม่เคยไม่มี AI มันเกิดมาพร้อม AI มันจะใช้ AI ได้เก่งกว่าเราเหมือนกับเราอะ ยุคเราอะใช้อินเทอร์เน็ตอะ ได้เก่งกว่ายุครุ่นพ่อรุ่นแม่อยู่แล้วรุ่นพ่อรุ่นแม่ เฮ้ยมันก็เรื่องปกติอะแต่ไปสอนเจ้าของกิจการใช้อินเทอร์เน็ต ใช้โซเชียลให้เป็นเพื่อทำกิจการตัวเองนั่นก็มีมูลค่าแล้ว คีย์ให้แพงมากนะนี้ไปตกผลึกให้ได้แต่ไม่บอกว่าคืออะไรฟังซ้ำๆ